รวมๆแล้วประทับใจนะคะ เพราะว่า คือรู้ว่าเรามีเวลาจำกัดเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเขาเรียกอะไรพัฒนาบท การถ่ายทำตัดต่อเออแต่ถามว่าถ้าทำได้ขนาดนี้ถือว่าถ้าสำหรับอาจารย์คือ happy ละ แล้วบางคนไม่ได้มีพื้นฐานด้านนี้โดยเฉพาะเนอะก็ แต่ที่ชอบจริงๆน่าจะชอบเรื่องไอเดีย เพราะอาจารย์เพราะอาจารย์สมมติอยู่กับงานด้านนี้ ฉะนั้นเวลาที่จะเห็นพวกพี่ๆโตๆเนี้ยเขามีไอเดียมันก็จะแบบเวอร์วังอลังการอ่ะ จะไปดาวดวงจันทร์จะไปดวงอาทิตย์ซึ่งบางทีโอ้โหมันไกลแต่บางทีเนี่ยเราลืมกลับมาคิดว่าแม่งไอเดียเล็ก ๆ ที่ตัวเองที่ตัวเองสื่อออกมาเอ้ยมันง่าย เช่น ให้เพื่อนลอกข้อสอบเออแม่งมีลบข้อสอบอีกอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเขาเรียกมันมันเป็นความทรงจำในอดีตอย่างเงี้ยเขาเรียกเหมือน fresh idea สำหรับคนทำหนังเหมือนกัน บางทีเราชอบคิดอะไรไปไกลนู่นนี่นั่นฮอลลีวูดนะลืมกลับมาคิดว่าเฮ้ยบางทีมีอะไรเล็ก ๆ ที่เราสามารถเอามาเล่นได้มาเล่าเรื่องได้ แต่อาจารย์เข้าใจว่าด้วย topic ของโครงการนี้ค่ะค่อนข้างยากไหม ด้วยส่วนตัวยากเหมือนกันไม่กล้าทำหนังสั้นที่เกี่ยวกับศาสนา ฉะนั้นเพื่อเพื่อในอนาคตถ้าตัวเองต้องทำหนังประมาณแนวนี้อาจจะต้องเริ่มศึกษา เช่นอ่าน้องที่ จะบินไป นู่นนี่นั่นไอ้การแต่งตัวเขาต้องแต่งแบบไหน มันต้องใส่หมวกมีผ้าสาลีอะไรเงี้ย คือมันมันเป็นเขาเรียกเป็นการ reference หาหนังว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาแต่งอย่างนั้นจริงไหมอะไรเงี้ยหรือว่า หลาย ๆ อย่างที่ที่เกี่ยวข้องยิ่งเฉพาะยิ่งศาสนามันค่อนข้าง sensitive เนอะไม่ว่าจะเหมือนเหมือนที่หลาย ๆ ท่านบอกเรื่องคำพูดเอยเรื่องการแต่งกาย แต่ถือว่ามันเป็นก้าวแรก ก็ถือว่าก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็เชื่อว่าถ้าใครที่ที่สนใจงานด้านนี้ ก็เก็บและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอ๋ออีกเรื่องหนึ่งที่ชอบเหมือนเหมือนที่พี่เพียบอกเรื่องการวาง framing อะค่ะ เขาเรียกอะไร คือ composition ของช็อตหลาย ๆ เรื่องสวย ซึ่งก็อะไรไม่น่าเชื่อเหมือนกันแบบเฮ้ยเฮ้ยน้องคิดได้ แล้วหลาย ๆ เรื่องก็เห็นเลยว่าเฮ้ยรู้เลยว่าถ่ายภาพเป็น มุมกล้องมันมันมันเหมือนเป็นมุมที่ที่ถูกได้รับการการเรียนการสอนแล้ว มีมุมแปลก ๆ หรือเป็นมุมที่เอ้ยสวยจริง ๆ อะไรเงี้ย ก็ขอชื่นชมนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ